คราวเดียวกัน
อันนี้จะมาดูซ่อม
เข้าศึกษาศิลปวิทยา
แอมไส้นี้กันต่อไส้จีนนะไส้เวอร์เทค
ในสำนักของอาจารย์คนเดียวกัน เมื่อจบการศึกษาก็เป็นเพื่อน
เดี๋ยวมาดูเริ่มต้นกันก่อนนะ
ความสุขสนุกสำราญ
ทีนี้ก็
การเล่นมหรสพตามประสาวัยรุ่น
มีการส่งมาซ่อมก็คือ
และแม้แต่
มันถอดอะไรมา
เสด็จบ้าง
ทีนี้นะก็คือ
ตามโอกาสอันควร
เดี๋ยวเราจะเริ่มก็คือ เดี๋ยวหาไส้ไดโอดกับตำแหน่งเดิมก่อน
วันหนึ่ง สหายทั้งสองพร้อมด้วยบริวาร
นะ ที่ยังมีอยู่แล้วก็
ไปดูมหรสพด้วยกันเช่นเคย
พวก R พวกนี้
จะได้มีความสนุก
ที่พอดูดมาแล้วก็ได้ใส่ไปก่อนนะ
เบิกบานใจเหมือนครั้งก่อนๆเลย
ใส่เตรียมชิ้นงานไว้ก่อนแล้วก็พวกรูพวกเอาพุทพวกนี้
ทั้งสอง คิดตรงกันว่า
เราดูด
ทั้งคนแสดง
ตะกั่วออก
และทั้งคนดู
ทำชิ้นงานให้สะอาดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเตรียมจ่ายไฟกันนะ
ต่างก็มีอายุไม่ถึง100 ปี ก็จะต้องตายกันหมด
ก็สักครู่นะขอไป
ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย
เตรียมชิ้นงานเตรียมตรงนี้ก่อนให้มันสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะค่อยมาเริ่ม
กับการหาความสุขสำราญ เราควรจะแสวงหาโมกขธรรม
ต้นว่าจะเช็คไปอย่างไรยังไงนะ
ประเสริฐกว่า ทั้งสองเมื่อทราบความรู้สึกและความประสงค์ของกันและกันแล้ว
สักครู่นะเดี๋ยวมาลุยกับ แนวทางไม่วัดต่อ
จึงตกลงกัน
อันนี้ผมก็ใส่
หากว่าบุรุษคนนั้นน้อมตัวอานนท์
ไดโอดไปก่อนนะแล้วก็พวก R คาเกตเนี่ย
ลงไปอยู่ในสระน้ำเน่ากับเขาด้วย
ใส่หมดแล้วนะ 10 โอห์มนะทั้งสองฝั่งตัวนี้ก็ที่ลุยๆมาก็ใส่ให้หมดแล้ว
อานนท์ จักกระทำด้วยเขาหรือ
นี่ก็เหมือนเดิม
ดูกรอานนท์
ก่อนซ่อม
เราจักบอกให้สิ้นเชิง
เดี๋ยวเราต้องเตรียมแรงไฟขาเกต
ถ้าอานนท์
กันก่อนนะ เหมือนเดิมเหมือนทุกคลิป
ลงไปอยู่ในสระกับด้วยบุรุษผู้แปดเปื้อนด้วยน้ำเน่าได้ดังนั้น
แรงไฟประมาณ 4 โวลต์ลูกคลื่นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ เพราะนั้นบางทีวัดแรงไฟได้หรือลูกคลื่นได้นะ
องค์พระอรหันต์ ก็อาจไปตั้งอยู่กับด้วยบุรุษผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสได้เหมือนกัน
มันมาแบบว่าไทเตอร์ ไม่ทำงานแบบเป็นสวิตช์อะ แบบช็อตก็มีนะเคยเจอนะ
ถ้าอานนท์ ลงไปอยู่กับด้วยบุรุษแปดเปื้อนไม่ได้
บางคนชะล่าใจว่า วัดแล้วลูกคลื่นมีแล้ว
องค์อรหันต์
หรือว่าวัดด้วยมิเตอร์
ก็ไม่อาจไปตั้งอยู่กับด้วยบุรุษ
มีแล้วไม่ต้องตรวจเช็คนะใส่ได้เลยใส่ไปก็เกิดอาการช็อตพังก็มีเยอะ
ผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลส ได้เหมือนกันเช่นนั้น
แยะนะ อันนี้เป็นแนวทางสำหรับมวยวัด
ดูกรอานนท์
นะ
ท่านจะอาจลงไปอยู่กับด้วยบุรุษแปดเปื้อนได้หรือไม่
ก็วงจรเดี๋ยวเราลองหาดู
มีพุทธฎีกาตรัสถามเช่นนี้
นะ ก็
ข้า
ข้อมูลมันหายากก็
จึงกราบทูลว่า ข้า
ไป
พระองค์ไป
นั่งลอกนั่งอะไรมานะก็
ท่านไม่ลงไปบุรุษผู้นั้นก็กล่าววิงวอนท่านให้จำไป
มันจะออกเหมือนเดิมๆเหมือนที่บอกออกขา 9ขา10มานะเนี่ยเป็นลูกคลื่นสี่เหลี่ยมออกมาเนี่ยเข้าทรานซิสเตอร์ได้
จะสำเร็จ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าข้าพระองค์ไม่ลงไป
นะ ไอ้ตรงที่เนี่ย
บุรุษผู้นั้น ก็ทำอะไรแก่ข้าพระองค์ไม่ได้
ขา C ลงกาวเนี่ย
ความปรารถนาก็ไม่สำเร็จ
เป็นชนิด P อยู่นะ ไอ้ตรงที่ C จะเป็นบวกอ่ะมันจะเป็น
เป็นแต่วิงวอนอยู่เปล่า
N อยู่นะ
ๆดูกรอานนท์
แต่เนี่ยมันเขีย
ข้ออุปมานี้ฉันใด
นกลับ กันอยู่นะ
บุรุษผู้จมอยู่ในน้ำนั้น
เอาเพื่อความเข้าใจเฉยๆนะ
เปรียบเหมือนบุคคลผู้ไม่ปรารถนา
ขาเกตนี่10 โอห์มนะอันนี้10 โอห์มนะ
พระอรหันต์
ใส่ไว้ผิดอยู่นะ
เปรียบเหมือนตัวของอานนท์
ก็ ใครซ่อมใครแล้วก็จดบันทึกเอานะ
อานนท์ไม่ลงไปอยู่กับด้วยบุรุษแปดเปื้อนฉันใด
ก็
พระอรหันต์นั้น
เดี๋ยวเราไปทำ ตามเงื่อนไขก่อนพวกนี้มา
ก็ไม่ไปอยู่กับบุคคลผู้แปดเปื้อนด้วยกิเลสฉันนั้น
แล้วก็มันจะมีพวก error amp ขา1ขา2 1ต้องน้อยก็2อยู่แล้วนะ
ด้วยปากด้วยใจ สักเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
ขา 4 ต้องมามีไฟเครื่องก็ไม่ทำงานนะ16ต้อง0อยู่นะแล้วชีตอยู่ได้นะขา8 11 12 ไปบวก7 เป็นกราว
ผลแล้ว ที่ท่านได้น้อมเข้าไปหาบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเลย
นะของพวกนี้พื้นฐานอยู่แล้วนะ
ครั้นบุคคลผู้ใดปรารถนาความสุขแล้ว
คู่หนึ่งเดี๋ยวมา วัดแรงไฟกัน
จงน้อมตัวเข้าไปหาท่าน
กดกล้องลงมาหน่อยนึง
ท่านก็โปรดให้ได้ความสุขทุกคน
เห็นอยู่เนาะ
จะเข้าใจว่าพระอรหันต์ท่านเลือกหน้าเลือกบุคคล
ขยับมา เดี๋ยวใส่ปลาหน่อยกันละกัน
ถ้าแลผู้ใดพ้นจากกิเลส
ลองออนเครื่อง
และพัสดุ
เพิ่ม
ได้แล้วชื่อว่า
สร้างไว้10 โวลต์นะรอก่อนอ่ะนี่ออกมาแล้วได้4 โวลต์ที่ขาเกต
ผ่านเสวยสุขอยู่ด้วยท่าน
นะ ต้องได้เท่ากันทั้งหมดนะฝั่งโน้นก็ต้องได้ นะ
แต่ผู้จมอยู่ด้วยกิเลสลามก
เนี่ยก็ออกมาจากขา9ขา10
ชื่อว่า
ของเกตพายเคมิเตอร์จะอยู่เนี่ยวิ่งขึ้นมานะ
ดูก่อนอานนท์ ถึงตัวเรา
90พวกแอมนี่ไม่ได้วัดให้ดูนะปล่อยเลยดูลูกขึ้น
ท่านจึงโปรดให้
ประกบทิ่มไปดูที่จอประกบ นะ28K เป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะ
เป็นผู้ และจะให้ใคร เข้าไป
แบบนี้แล้วก็
เป็นไปไม่ได้
เป็นอันว่าความพร้อมลูกคลื่นก็มาแล้วเดี๋ยวเราลองใส่เฟส
ควรแต่
1 ตัว2 ตัว3 ตัว4 ตัวใส่
จะเข้าไปหา
ก่อนนะ
ผู้สูง
มาใส่จุดนี้
ส่วนเดียว
ตรงนี้ตวงตรงนี้ตวงตรงนี้ตวงฝั่งขดลวดฝั่งตัวนะเพราะมันมีเยอะเราใส่ให้ออกก่อนเดี๋ยวก็ใส่ครบทีหลังไม่ต้องใส่ทั้งหมดมาเอาทีละท่อนก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวมาใส่ต่อ เดี๋ยวมาต่อ แล้วก็ไฟตรงนี้ใส่ไปแล้วนะ1 ตัว2 ตัว3 4 4 ตัว สุดท้าย นะ มันตามยังไงนะใส่
และได้
1 2 3 4นะใส่เข้าไปก่อนนะ
ละเสียได้ซึ่งกิเลสอย่างเดียว
เพราะว่ามันมีขนาดหลายๆตัวก็ปล่อยใส่แค่ทดลองไปก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนหรือเครื่องอะไรที่มัน
ครั้นระงับดับกิเลส
ใช้4กับ4สร้างแล้วก็
ได้ประสบ
เอาออกขา9ขา10อย่างเงี้ยมานะ
เมื่อละกิเลส
มันถ้าในโครงสร้างมันจะออกขา 4กับขา E ของมันอยู่ในนั้นแหละนะวิชาการจะทำเยอะเอาไม่ถูกนะ
ความที่จะได้ประสบ
เดี๋ยวออนไฟก่อนลองออนดู
ที่มีความรู้
วัดขาเกตไว้
ละเสียซึ่งกิเลส
แต่ไฟปึ๊บ
แม้แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้มี
แวบมาแล้ว4 โวลต์มาแล้วนะ
แสนพระคัมภีร์
หลอดไม่ลุก หลอดมันอยู่ตรงโน้น
จะเอาประโยชน์อันใดอันหนึ่งไม่ได้
เครื่องออนนะลุกขึ้นฝั่งโน้นออกแล้วนะ ฝั่งโลออกเลยนะข้ามมาตอนไปไฟยังไม่ได้วัดเลย พอดี เสียบค้างไว้จะให้ได้เห็นนะ วัด นี่ขาเกตฝั่งทาง โลฝั่งนี้ฝั่งไฮ จะยากนิดนึงฝั่งโลตอนนี้ ขึ้นอ่ะมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมันยักๆอยู่ มันแหลมอยู่ตอนนี้ก็คือไดชุดไดพังอยู่นะ งั้นปล่อยมันก่อน จะมาทำไฟให้ปกติก็ใส่ครบนะ วัดแรงไฟ ไฟลบ ไฟบวกเทียบกาว ใหญ่นะ วัด 7875ก็เทียบกาวตัวนี้นะตัวนี้ก็เทียบกาวของตัวถังเขานี่ก็เทียบกาวตัวถังของเขาตรงนี้นะ วัดลูกคลื่นเทียบกาวเอา นะ แล้วแต่นะอันนี้ผมทำแบบนี้นะ ก็ เสร็จนั่นแล้ว แล้วก็ ไปลุยกันต่อในส่วนของแผงนี้แผงโมดูลว่าเขามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะดู ขาเขาที่เรา ค่อยๆลอก วงจรล็อกลายเอาไว้ดูเพื่อในงานซ่อมนะ ฝึกกันเอาเขียนก็ไม่ค่อยสวยนะ ก็ขา1 input นะขา2 9 3 นิ้ว4 5ไปบวกนะ ตรงนี้ขาสุดท้ายก็เป็น ลูกคลื่นออก สี่เหลี่ยมออกมาพัดออกมานะที่จะมาเข้า opto ฝั่งขา2ทั้งสองข้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะ คู่นึงเดี๋ยวไปใส่ปลั๊กไฟให้จบก่อนเนาะ
ทิฏฐิคือความเห็นของตนเหล่านั้น
เดี๋ยวนี้มาดูทอน
ของพระเจ้าว่า
ของแผงไดก่อนนะ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
เมื่อรอบที่แล้วจ่ายไฟเข้าแล้วไปวัดลูกคลื่นแล้วเดี๋ยวมาดู
ควร ไม่ควรแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ชอบใจ
ส่วน ในแผงไดนี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอารอบเดียว
ดูก่อนปริพาชก
นะเพราะว่าก็เห็นกันมา
ถ้าอย่างนั้น ทิฏฐิความเห็นเช่นนั้น
นานอยู่ นะ
ก็ต้องไม่ควรแก่ปริพาชกด้วย
เยอะแยะมากไอคลิปไอไส้เวอร์เทคนะ
และปริพาชกก็ต้องไม่ชอบทิฏฐินั้นด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวเรามา ดูแป๊บหนึ่งตำแหน่ง
ลำดับต่อจากนั้นพระพุทธองค์
IC ตัวนี้เป็นเบอร์อะไร
ทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า
ตัวนี้เป็น 072ใน319 74 HC 02ทั้ง 2ตัวเลยทางฝั่งขวานี่นะ
เวทนา ปริคหสูตร ทรงแสดงถึงเวทนาทั้งสามคือในเวลาใด
ตำแหน่งขาเขาเนี่ยเราไปถอดออกมาได้ประมาณเท่านี้นะ
เมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนา เวลานั้นย่อมไม่ได้เสวยทุกขเวทนาหรือ อทุกขมสุขเวทนา
ดูแป๊บหนึ่ง
ในเวลาใดเมื่อบุคคลเสวยอทุกขมสุขเวทนา
ภาพมันนิ่งๆนะ เนี่ย ขาหนึ่งเนี่ยเป็น input นะ
เวลานั้น ย่อมไม่ได้เสวยสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา
เข้ามาที่ 219 หรือ 319นะ เจ
ขณะที่พระบรมศาสดา
้าแผงนี่เนี่ย
ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดทีฆนขะ
ขา2 9ขา3นิ้ว
พระสารีบุตร
4 5 เป็น
ได้นั่งถวายงานพักอยู่เบื้องหลังพระบรมศาสดา
ไปบวกลบนะ ขา9 เนี่ยไปครับพ้น
ไปพลาง
ขาสุดท้ายนี่เป็นลูกคลื่นสี่เหลี่ยมออกมานะ
ฟังไปพลาง ตรงจิตพิจารณาไปตามกระแสธรรมเทศนานั้น
ส่วนสามเหลี่ยมก็จะมีอยู่ที่ขาหนึ่ง
จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส
เนี่ยนะ ที่ 072เนี่ย
บรรลุพระอรหัตผล
หรือ4560เป็น High Speed Op Amp นะรับออกขา 12
ว่า บริโภค
ตามที่ไล่เจอนะ
ที่บุคคลจะให้คนอื่น
ตัวนี้เป็น NOR gate
ส่วนทีฆนขะ
ไปเปิด Google เทียบดู
ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล
ได้อยู่นะ
แสดงตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา
วงจรก็มีประมาณนี้
เมื่อพระสารีบุตรเถระ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู
ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้ว
ด้านใน นะ
ปรากฏว่าเป็นผู้มีปัญญา
ว่าเราจะวัดลูกคลื่นได้แบบไหนบ้าง
เฉลียวฉลาดสามารถแสดงพระธรรมกับวัตถุประสงค์
ขยับไปหน่อยนึง เรื่องพอแล้ว
เลิศของพระพุทธองค์และเป็นกำลังสำคัญของพระบรมศาสดา
วัดที่ขาหนึ่ง นะ
ในการประกาศ
เห็นไหมสามเหลี่ยมอยู่นะ
กับ
ตอนนี้เดี๋ยวมาวัดทางออกเลย
พระเจ้า
นะเนี่ยทางออก
ได้ทรงประกาศยกย่อง
ตรงแผงริมเนี่ย
ในท่ามกลาง
ต้องได้สี่เหลี่ยมทั้งสองข้างนะ
ให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทาง
เสร็จแล้วก็ จะออกมาเข้าที่ชุดได
และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง
ตรงมุมเนี่ย นะ
พระอัครสาวกเบื้องขวา
ได เนี่ย opto เนี่ย
นอกจากนี้
บริเวณตรงเนี้ยนะ
พระพุทธองค์ ยังทรงยกย่อง
ก็จะมาเข้าขา 2นะของขา6นะ
พระสารีบุตรเถระอีกหลายประการ คือ
ผ่านไดนะ2x 2ทีนะ
เพราะ
มานะแล้วก็มาเจ้า
สมัยที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เมืองเทวถ้าหาก
output นะ
ภิกษุทั้งหลายกราบทูลลาไปปัจฉาภูมิชนบท
ฝั่งตรงนี้มันก็จะเป็น
ทรงรับสั่งเทศนาพระสารีบุตรก่อนเพื่อท่านจะได้แนะนำสั่งสอนไม่ให้เกิดความเสียหายระหว่างการเดินทาง
สี่เหลี่ยมนะตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยนะ นะ แกนนะ
และในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
พอทางหลังแกนก็จะเป็นปลาย
2. ยกย่องท่านเป็นพระธรรมเสนาบดี
รูปเสียง วาดไม่ค
ซึ่งคู่กับพระธรรมต่างๆคือพระองค์เอง
่อยสวยอยู่ นะ
3. ยกย่อง
เข้าขา 2
ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเลิศเช่น
ออกขา 6นะ เตอร์ท้ายเตอร์ได
ท่านนับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์ เพราะท่านเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาด้วยการฟังธรรมจากพระอัสสชิ
เห็นอยู่เนาะวงจรประมาณนี้
ทุกคืนก่อนที่ท่านจะนอน
ตอนนี้
ท่านได้ทราบข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใด
ไดฝั่งที่เราทำฝั่งโน้นนะ จะขึ้น
ท่านก็นมัสการสถานที่นั้นแล้ว
ได้ปกติแหละก็เหลือฝั่งเนี้ยมันแหลมอยู่ยังไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะ
จึงนอนหันศีรษะไปทางทิศ
ฝั่งไฟลบเนี่ย
เรื่องหนึ่งคือ พราหมณ์ชราชื่อว่าราธะ
ตรงเนี้ย ตรงขาแก่ต้
มีศรัทธาจะอุปสมบท
องเป็นสี่เหลี่ยม
แต่ไม่มีภิกษุรูปใดว่าเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้
อย่างเงี้ยนะ ตอนนี้มันยังไม่ได้
พระพุทธองค์ตรัสถามพระที่แต่เพียงเสียงว่า ราธะ เธอมีอุปการะคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้าง
เราทิมไปดู นะ
พระสารีบุตรเถระตอบว่า
มันยังแหลมอยู่อะด้านล่าง เดี๋ยวเราแก้ไขแป๊บนึงนะ
เรื่องได้คือ ครั้งหนึ่ง ราธพราหมณ์ผู้นี้ได้ไปใส่บาตรเพื่อเข้าสู่
สักครู่เดี๋ยวดูต่อ
ทั้งหลาย ถ้าสมมติว่า
อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้นะ
มหาปัตภีอันใหญ่หลวงนี้
แป๊บนึงฟังทำก่อน
มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่ง ทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ ลมทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ ในน้ำนั้น มีเต่าตัวหนึ่งตาบอด ล่วงไปร้อยปีมันจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอด100 ปีจึงจะผุดขึ้นสักครั้งหนึ่ง จะพึงยื่นคอเข้าไปในรูซึ่งมีอยู่เพียงรูเดียวในแอกนั้น ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้พระเจ้าข้า ที่เต่าตาบอดนั้น
เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันบ้าง
100 ปีผุดขึ้นเพียงครั้งเดียวจะพึงยื่นคอเข้าไปในรู
นะ
ซึ่งมีเพียงรูเดียวในแอกนั้น
ฟังทุกวันเพลินความสุข
ทั้งหลาย ยากที่จะเป็นไปได้
ฟังตลอด นะ
ชั้นเดียวกัน ที่เทวดา
มาถึงที่ผมบอกว่าให้ดูชุดไดเนาะ
จะพึงได้ความเป็นมนุษย์
ตั้งเนี่ยสี่เหลี่ยมมันออกมาได้แล้วจากแผงได
ยากที่จะเป็นไปได้
ตอนนี้ถ้าเข้าขา2ออกขา6ไล่ตามมาเนี่ยคำว่าไดก็คือบริเวณตรงเนี้ย
ชั้นเดียวกัน ที่ตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
นะ ตอนนี้
จะเกิดขึ้นในโลก
ก็
ยากที่จะเป็นไปได้
เดี๋ยวหาก่อน
ชั้นเดียวกัน
นี่อะไรเนี่ย
ที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว
2x 2x อยู่ข้างนอกตรงนี้ 2t อยู่ตรงนี้
จะรุ่งเรืองไปทั่วโลก
เตรียม
ภิกษุทั้งหลาย
วางไว้
แต่ว่าบัดนี้
อ่ะ
ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
เสร็จแล้วเราก็เตรียม
ก็บังเกิดขึ้นในโลกแล้ว
บัตรี นะ
และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว
วางไปก่อนบัดกรีนิดนึงก่อน
ภิกษุทั้งหลาย
แล้วค่อย
เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์
นี่ผมถ่ายด้วยเล็งให้ด้วยก็
นี้ความดับแห่งทุกข์
ไม่ถนัดอะไร นะ
นี้หนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด
กลัวจะบัง กล้อง นะ
วิญญาณคือเหตุแห่งการเกิดขึ้นของสัตว์
เสร็จแล้วก็บัดกรีเข้าไป
อานนท์ ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ ดังนี้เช่นนี้แหละ เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว อานนท์ ความข้อนี้ เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้ ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า
ข้างบนด้วยสักนิดนึง
นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ อานนท์
โอ้ยไฟมันผ่านมือลงกาว
ถ้าหากว่า วิญญาณจักไม่ก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้วไซ
โอ้ ย
นามรูปจักปรุงตัวขึ้นมาในท้องแห่งมารดาได้ไหม
ว่าเอาสายสโคปจับไว้สโคปเขาจะไฟไปสวิตชิ่งมัน
ไม่พระเจ้าข้า อานนท์
ไหลผ่านมือ
ถ้าหากว่า
เท้าไม่ใส่
วิญญาณก้าวลงในท้องแห่งมารดาแล้ว
รองเท้าไว้ เท้าเปล่าเหยียบพื้น
จะสลายลงเสียแล้วไซ นามรูปจักมีตัวขึ้นเพื่อความเป็นอย่างนี้ได้ไหม
เสร็จแล้วออนไฟ
ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า
ติดแดงอยู่เขียวยังเอ่ย เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
อานนท์ ถ้าหากว่า
ยังสโคป
วิญญาณของเด็กอ่อนที่เป็นชายก็ตามเป็นหญิงก็ตาม จะขาดลงเสียแล้วไซ
จับกาว
นามรูปจะถึงซึ่งความเจริญงอกงาม ความไพบูลย์บ้างหรือ
กาวเอาอันนี้
ข้อนั้น หาไม่ได้พระเจ้าข้า
มาดูที่ขาเกรดต่อ
อานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วปรับให้กว้างนิดนึง
นั่นแหละคือเหตุ นั่นแหละคือวิธี นั่นแหละคือสมุทัย
ที่แรกวัดแล้วมันไม่เหลี่ยมมันแหลมอยู่นะคือไดมันพังนะ
นั่นแหละ ที่เป็นเหตุแห่งทุกข์
ตรงนี้จะต้องหยักนิดหน่อย
นั้นคือวิญญาณ
พอได้อยู่
อานนท์
แบบนี้แล้ว
ใช้คำนี้ว่า
ก็เอาอาวุธมาลองใส่
วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป
นะ ใส่ได้นะถ้าไม่ได้งี้ก็
ดังนี้
มาใส่ไปมันก็จะพังพังพังเลยนะ
เช่นนี้แหล เป็นคำที่เรากล่าวแล้ว
สักครู่หนึ่ง ถอดออกนะ
อานนท์ ความข้อนี้
คลายไฟ
เธอต้องทราบอธิบายโดยปริยายดังต่อไปนี้
ทิ้ง
ที่ตรงกับหัวข้อที่เรากล่าวไว้แล้วว่า
ตรงนี้เป็นไฟลบตรงนี้เป็นไฟบวก นะฮะ
วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือนามรูป
แป๊บหนึ่ง ไปหยิบเฟสก่อน
อานนท์
อันนี้เนาะก็เอาเฟสมาลองใส่ฟังตัวก่อน เอาสโคปทิ่มคอยไว้ที่ตัวถังเลย นะ ตอนนี้ มันมีหลอด
ว่าด้วยความรักสี่แบบ
ไฟอยู่ด้วยทางด้านซ้ายก็สังเกตเอานะ
1. ความรักเกิดจากความรัก
ถ้าหลอดมันลุกมันอะไรแสดงว่ามันมีอะไรช็อตอยู่
ภิกษุทั้งหลาย
ดูไฟนี่ด้วยดูอะไรด้วยนะ
ในกรณีนี้ มีบุคคลซึ่งเป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง
ดูลุกขึ้นด้วยออกหรือไม่ออก แต่ไว้ว่าผ่านให้ผ่านถ้าผ่านมันก็ออกไปที่เหลี่ยมใช้ได้เลย
มีบุคคลพวกอื่นมาประพฤติกระทำต่อบุคคลนั้น
ลองออนดู
ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่
ปึ๊บ เห็นไฟสีแดงอยู่แล้วโอเคเครื่องออนได้แล้ว
น่าพอใจ บุคคลโน้น ก็จะเกิดความพอใจขึ้นมาอย่างนี้ว่า
นะ
บุคคลเหล่านั้นประพฤติกระทำต่อบุคคลที่เราปรารถนารักใคร่พอใจ
120K มือจับสั่นๆไหม สั่นมีการมอสผสม
ด้วยอาการที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจ
ระหว่างไอ้คลื่นพาหะกับเสียง นะใช้ได้อยู่
อย่างดียิ่ง
นะ
บุคคลนั้นชื่อว่า
ก็
ย่อมทำความรักให้เกิดขึ้นในบุคคลเหล่านั้น
จะใส่เฟส ให้ครบ นะ
ภิกษุทั้งหลาย
เดี๋ยวก็มาวัดดูอีกทีนึงนะก็นี่จะเป็นอันจะเสร็จสิ้นสำหรับ
อย่างนี้แลเรียกว่า ความรักเกิดจากความรัก
แนวทางซ่อมของนี้นะ เหมือนเดิมอะไรพังมาปลดออกเตรียมลุกขึ้นเตรียมดังไฟไว้ลุกขึ้นต่างๆเตรียมตามนี้
2. ความเกลียดเกิดจากความรัก ภิกษุทั้งหลาย
นะ
ในกรณีนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บุคคลที่เป็นที่ปรารถนารักใคร่พอใจของบุคคลหนึ่ง
ใส่ของครบก่อนนะ
ภิกษุทั้งหลาย
ตอนนี้ก็ใส่เฟสหมดแล้วนะ
นี้เป็นทานแห่ง
ก็จะมาเห็นอีท่อนตรงเนี้ยที่มันรวมกันเนี้ย
เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ
ที่เราวัดตรงเนี้ย
เป็นของมีมานาน
นะเราเห็น
เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ
มันก็จะได้ลูกคลื่นสี่เหลี่ยม
ไม่ถูกทอดทิ้งเลย
นะ
ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต
ฟังเสียงก็จะเป็นสายที่ออกมาพ่นลำโพง
ไม่ถูกทอดทิ้งอยู่ในปัจจุบัน
ตรงเนี้ยนะ วงจรปล่อยมัน
และจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต
นี่ก็วัดคอยไปเลยนะ
อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน
เพราะเมื่อสักครู่นี้มันใช้ได้อยู่ตอนนี้ก็ต้องใช้ได้
ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นช่อทางแห่งบุญ เป็นที่ไหลออกแห่งกุศล
ออนเครื่อง
นำมาซึ่งความสุข เป็นไปเพื่อสุดยอดแห่งบุญ
ปิดไปแล้วนะ
มีสุขเป็นวิบาก
120
เป็นไปเพื่อสวรรค์
122
เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอันพึงปรารถนา
จับดูก็สั่นก็ปกติ
น่ารักใคร่
แล้วก็ทดสอบเสียงใช้ได้
น่าพอใจ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแนวทาง
ในกรณีศีลอีกสี่ข้อที่เหลือ
นะซ่อมแอม คดีตัวนี้
คือการเว้นขาดจากอทินนาทาน
ใครอยากฝึกฝนหรืออยากดูก็ทำตามแนวนี้นะ
การเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร
ไว้เจอคลิปอันต่อไปอันนี้ก็ตอนนี้
การเว้นขาดจากมุสาวาท และการเว้นขาด